ครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ที่จะให้ช่างเอ๋ประกอบ นะครับ ชุดบ้านสวนชุดนอนนานะครับที่ใช้ตู้เย็นได้24ชั่วโมงนะครับ เปิดพัดลมนะครับ ทีวีเครื่องซักผ้าตู้เย็นเตารีดสว่านหินเจียนะครับ กับอินเวอร์เตอร์เนี่ย 3,200 วัตต์นะครับตัวเนี้ยให้ตัวนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็จะมี แผงโซลาร์เซลล์นะครับ550 วัตต์นี่2แผ่นนะครับเป็น half cell นะครับเป็น mono half cell นะครับ แล้วก็ สาย PV 10 เมตรนะครับ สาย PV ให้ไป10 เมตรนะครับดำแดงนะครับPV เบอร์ 4มีหัว MC4 บวกลบไปให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะ ตู้คอน sumer นะครับก็จะประกอบสายให้เรียบร้อยนะครับตั้งค่าให้เรียบร้อยนะครับก็จะมีชิโน timer นะครับ มีเบรกเกอร์ AC มีเบรกเกอร์ DC มีกันฟ้านะครับแล้วก็พร้อมสายกาวไปให้นะครับต่อสายให้เรียบร้อยนะครับในงบ 25,000 บาทนะครับได้อินเวอร์เตอร์ แล้วก็จะมีแบตลิเธียมนะครับขนาด 24 โวลต์ 100 แอมป์นะครับ ช่างเอ๋ทำคลิปไว้หลายคลิปนะครับไปหาดูตอนนี้ ก็คือคนที่สั่งของนี่ต้องโอนเงินมาก่อนนะครับเพราะว่าช่างเอ๋ไม่ได้ทำเป็นอาชีพนะครับ ก็คืออยากให้ เพื่อนๆที่ติดตาม นะครับในช่องช่างเอ๋ทำได้นะครับ ได้ใช้นะครับรับรองว่าถูกนะครับ 25,000 นี่ถูกนะครับ ก็คือแบตลิเธียม 24 โวลต์นะครับ 100 แอมป์นะครับเป็นแบตมือ2นะครับแต่ว่าเป็นแบตมือ2ที่คัดเกรดมานะครับคุณภาพจะใกล้เคียงกับของใหม่นะครับความต้านทานต่ำๆเลยนะครับ แล้วก็ แผง คือถ้าสั่งปั๊บนี่ถ้าโอนเงินเรียบร้อยนะครับช่างเอ๋ก็จะสั่งผ่านออนไลน์นะครับ สั่งของออนไลน์ไปให้ครับก็จะมีแผง โซลาร์เซลล์มีสาย PV 10 เมตรนะครับแล้วก็จะมีแบตเตอรี่นะครับก็คือ ไม่เกินอาทิตย์กว่าๆนะครับก็จะถึงนะครับแต่ว่าแบตเตอรี่แผง แล้วก็สายไฟนี่จะส่งไปก่อนนะครับส่วนอินเวอร์เตอร์นี่ ก็จะมาตั้งค่านะครับเพราะว่าช่างเอ๋สั่งเนี่ย 3,200 วัตต์ 24 โวลต์เนี่ยต้องมาตั้งค่าก่อนนะครับ FC ไม่ต้องไปตั้งเลยผ่านช่างเอ๋นะครับช่างเอ๋ตั้งค่า แบตเตอรี่การชาร์จอะไรให้ทุกอย่างนะครับเอาไปต่อใช้งานได้เลยแล้วก็ตู้คอน sumer นี่ต่อสายให้เรียบร้อยนะครับ ไปติดตั้งเองนะครับ 25,000 ไปติดตั้งเองเลยครับรับรองว่าคุ้มค่าที่สุดนะครับ ชุดนี้ส่งไปจังหวัดชัยภูมินะครับ พอดีมี FC ท่านหนึ่งโอนเงินมาให้นะครับ ตอนแรกก็ระแวงว่าจะส่งบ้างไม่ส่งบ้าง <laughs> จะโอนเงินมาไหมกลัวโดนหลอกนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะช่างเอ๋ทำช่อง YouTube แล้วไม่ต้องกลัวนะครับ มันไม่คุ้มค่านะครับ ก็คือไม่ได้ทำเป็นธุรกิจครับ ก็คือเงินหมุนเวียนไม่มี ก็อาศัยสั่งออนไลน์ แล้วก็บางอย่างส่งมาประกอบ ส่งมาโปรแกรมก่อนถึงจะส่งไปให้ FC นะครับ ขอบคุณมากนะครับ FC ที่ติดตามคลิปช่างเอ๋ทำได้นะครับ คลิปนี้ชุดนอนนา 25,000 ขอบคุณมากครับ